ทุกคนวัดศรีชุมที่ดังมากในลำปางที่นะที่โดนไฟไฟเผาอะฮะทุกคนจะเป็นวัดพม่าที่สวยที่สุดนะฮะนี่ฮะโดนัท homemade ทำไมต้องโยง เพราะว่าร้านจะอยู่เยื้องๆกับวัดศรีชุม แล้วก็เรากำลังจะเดินเช็คอินที่ต้นกล้ารีสอร์ทออกถนนไฮเวย์เดินไปอีกนิดเดียว ก็จะเจอต้นกล้ารีสอร์ททางไปวัดเดียวกับเอ่อวัดโต๊ะป่าขามนะครับ แล้วก็อนุสาวรีย์ทิพย์ช้างอะฮะทุกคนจะพูดมากเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในก่อนทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมเราตื่นเต้นมากนี่คือโดนัทแบบสไตล์ญี่ปุ่นจ้ะทุกคนจ้ะนี่ฮะบรรยากาศโดนัทสไตล์ญี่ปุ่นทุกคน นี่ฮะบรรยากาศสบายๆอยู่วัด ตรงนี้ถ้าเกิดเราบอกเขาหนูเป็นย่านอะไรฮะย่านวัดศรีชุมใช่ไหมฮะแล้ว หนูเป็นมายังไงถึงได้เกิดกำเนิดแบบโอ้โดนัทปังมากหอมดูสิทำกันแบบ homemade กันเลยอะทุกคนจ้าน่าทานมาก เป็นมายังไงลูกถึงได้ มามีผลงาน เข้าไปถ่ายตรงนั้นได้ไหมลูก สะดวกไหมฮะโอเค สดๆเลยฮะทุกคนจ๋าน่ารักมาก
อันนี้ชอบกินโดนัท <laughs> ชอบกินค่ะ
อะไรอ๋อชอบกินโดนัทเห็นไหมคุณเราต้องทำอะไรที่ตัวเองรักตัวเองชอบไงแล้วหนูก็ไปเรียนหรือว่าไง
เรียนค่ะ
อ๋อ บางคนนี่เรียนนี่ก็ไม่ได้ว่าจะได้ทำประสบความสำเร็จอย่างนี้นะทุกคนดูสิ ว้าย ต้องชอบด้วยไง ที่สำคัญชอบกินด้วยนะไม่ใช่ชอบทำเนาะ
ชอบกิน
แล้วทีนี้สูตรอ่ะลูกหนูมาจากยังไงถึงได้เป็นโดนัทญี่ปุ่น Dream เนี่ยฮะ
ก็ไปเรียนแล้วก็มาปรับสูตรเอง
อ่า
เรื่อย
อ่าแล้วก็เปิดทุกวันตรงนี้เนาะ
ตอนแรกก็เปิดออเดอร์ในบ้านก่อน
จ้ะเอออันนี้แหละสำคัญ
คนชอบก็เลยมาเปิด
อ่าอ่าแล้วก็ทีนี้ก็มาเปิดเป็นร้านสองสาขาแล้วเหรอฮะเห็นว่า
ค่ะ อยู่เซ็นทรัลอีกหนึ่ง
เซ็นทรัลลำปางอีกหนึ่งที่แล้วตรงนั้นใครดูแลล่ะคะ
วันนั้นมีอีกคนค่ะ
ทาง
เอาฝากขาย
อ่า อ่าจ้ะแล้วเอกลักษณ์ของโดนัทญี่ปุ่นที่หนูทำตรงเนี้ยมีจุดแข็งยังไงไหนบอกมาหน่อยสิ
ก็มันจะมีความนุ่มค่ะกว่าปกติเนาะ
นุ่ม อ่า
ก็หอม
หอมต้องอร่อยแน่นอนนี่ฮะ อันนี้เวลามันเป็นก้อนๆแบบเนี้ย ทำไมถึงเป็นก้อนแบบเนี้ยเข้าเครื่องมาเหรอฮะหรือว่าหนูใช้มือ
ปั้นค่ะ
อ๋อเหรอนี่จะใช้มือนะทุกคน
ใช้มือปั้นปั้นทั้งหมดค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ใช้เครื่องนะ homemade นะนี่ดูสิ home handmade ด้วยไม่ใช่อย่างเดียวว่า homemade นะ handmade กันเลยดูสิทุกคนนี่ มือนี่แม่นเที่ยงแท้ ปิดกี่โมงเปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิดสิบถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
ไม่มีวันหยุดเนาะ
ไม่มีค่ะ
เอาแล้วหนูจะรองรับคนที่มานั่งกินอย่างเงี้ยก็ต้องมีอะไรบ้างนอกจากนี่ก็เป็นกาแฟด้วยป่ะหรือว่าไง
จะมีพวกอิตาเลียนโซดานมสด
อ่า อ่าอ่าอ่าที่กินเข้ากับโดนัทนะฮะ ทุกคน นะแล้วออกร้านไปกองต้าบ้างไหมจ๊ะ
มีบ้างค่ะ
มีบ้างเนาะอืม
ตามงานมีบ้างค่ะ
ดูหนูมีความสุขเนาะเพราะว่าทำอะไรที่ตัวเองรักแล้วก็เป็นความภูมิใจที่ประสบความสำเร็จแล้วนั่งดูสิในห้องแล้วเนี่ย
กินทุกวัน
กินทุกวันด้วยเหรอฮะไม่อาถามหน่อยว่ามีความรู้สึกเบื่อไหมไม่น่านะเพราะคนที่รักที่ชอบมันก็มีบ้างไหมที่แบบกินทุกวันแล้วอาจจะแบบว่า
ก็บางทีก็อยากกินอย่างอื่นบ้าง
แต่ก็เราได้เออได้เราก็มีความสุขกับการทำให้คนอื่นได้อร่อยอะฮะเออ นะฮะนี่ อืม แล้วหนูไปเรียนที่ไหนอะ ความลับไหม ลับอยู่ไหม มาเอาเป็นว่าไม่ต้องบอกที่ก็ได้ก็คือแบบอย่างเงี้ย จะสอนแบบเนี้ยมันเหมือนกับหนูมาจากใจเองนะ เนี่ยบางทีมันสอนกันยากเหมือนกันนะถ้าเกิดสอนสอนแหมมันก็ต้องอยู่ที่ใจด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ มันละเอียดอยู่
อ๋อ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวดูเมนู มีเมนูตรงนี้ด้วย เมนูประจำร้าน นี่ค่ะ หนูเป็นคนลำปางหรือเปล่าลูก ฮะหนูก็ต้องรู้คำขวัญจังหวัดลำปางจำง่ายมากว่าไงนะฮะ รถม้าลือลั่นทานยินลือชาก่อนเหรอทานยินลือชามีปังนมด้วยทุกคนท็อปปิ้งก็มีนะฮะทานเออรถม้าทานยินลือชารถม้าลือลั่นแล้วไงต่อ
เครื่องปั้นมือนา
เครื่องปั้นลือนาม แล้วไงต่อ
พระธาตุลือ
สัมผัสสัมผัสคล้องจองกันได้ดีมากจังหวัดนี้ งามนามพระธาตุลือไกลแล้วก็อะไร
อนุรักษ์ช้างไทยโลก
อนุรักษ์เหรอไม่ได้ฝึกช้างใช้เหรอเขาเปลี่ยน
แต่ก่อนมันเป็นฝึกค่ะเขาเปลี่ยน
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อนี่พี่เพิ่งรู้เออเออเออเราไปจำอันเก่านะฮะคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเดินออกไปเช็คอินที่ต้นกล้ารีสอร์ททุกคนเนี่ยฮะเห็นไหมสีชุมลีสซิ่งจำง่ายๆนะฮะปักหมุดมาได้เลยเวลามาลำปางต้องมาแวะมาเยือนตามรอยมานะทุกคน ทุกคนเรายังอยู่ที่โด Dream Dough ทุกคนแต่เมื่อกี้แอบบอกไงว่าจังหวัดลำปางอะหนูมีหนึ่งในสี่พระพุทธรูปนิระโรคันตรายมาจากคำว่านิระไงลูก นิระก็คือปราศจากโรคโรคแล้วก็อันตรายมาสนธิกันก็เป็นนิระโรคันตรายซึ่งประดิษฐานอยู่ใกล้ๆกับ ศาลหลักเมืองลำปางเป็นหนึ่งในหนึ่งเดียวในจังหวัดภาคเหนือจังหวัดเดียวก็คือลำปางที่พระพุทธรูปเนี้ยหนึ่งในสี่อย่างที่บอกว่าที่ภาคใต้จะอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะฮะภาค ตะวันตกอยู่ที่ สระบุรีภาคกลางแล้วก็ราชบุรีนี่ถือว่าเป็นตะวันตกหรือตะวันออกประมาณนี้ฮะจะมีแค่สี่ภาคตอนนั้นมันมีคอมมิวนิสต์นะฮะตอนสมัยก่อนนะประเทศเราอยู่โดนคุกคามในหลวงก็เลยเหมือนกับให้ต้องการเป็นขวัญกำลังใจฮะให้ทหารเนี่ยสร้างพุทธรูปนี้ขึ้นมาแล้วก็หนึ่งในสี่ของภาคก็คืออยู่ที่ลำปางบางคนไม่รู้นะ ว่าลำปางเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไปศาลหลักเมืองนี่ครบเลย มีอะไรบ้างลูกศาลหลักเมืองพระพุทธนิรโรคันตรายในหลวงเราเราห้าก็อยู่ตรงนั้นและหลวงพ่อเกษมเขมิโกสี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ลำปางทุกคนก็ไม่ไกลจากเนี่ยฮะ Dream Dough เดินไปได้เลยทุกคนอย่ามัวแต่นั่งรถเพราะบางทีอ้อมฮะพาอ้อมพาหลงได้แล้วก็วัดศรีชุมก็อยู่ตรงนี้วัดศรีชุมนี่ดังปังมากเนี่ยฮะเห็นไหมฮะถ้าเกิดเราก้มๆเนี่ยก็จะเห็นแล้วเนี่ยยอดตาลแต่ร้านก็จะบังนะจะเป็นวัดสวยมากสวยจริงๆแต่เวลาเราเข้าไปดูนี่อาจจะดูเล็กกว่าในรูปไง แต่ความสวยงามถ่ายครบถ้วนมากเลยแล้วก็วัดปงสนุกทุกคนมารู้จักใช่ไหมลูกที่ยูเนสโกเขาก็ได้รางให้รางวัล คือมาลำปางนี่มีทั้งความเป็นธรรมชาติวัฒนธรรมวัดเจดีย์ทรงเจดีย์ซาวที่ไหนอีกฮะลูกหนูแนะนำวัดหน่อยสิวัดอะไรบ้างที่ ที่เขานิยมไปกัน
วัดพระแก้วดอนเต้า
วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามที่เคยประดิษฐานวัดพระแก้วมรกต
พระธาตุลำปาง
พระธาตุลำปางหลวงต้องไปพระธาตุหัวกลับใช่ไหมลูกแต่นั้นเกาะคาใช่ไหมเออแต่ถ้าเกิดในเมืองก็นี่หาวัดศรีชุมศรีบุญเรืองและอะไรอีกลูกวัดอะไรอีกวัดปงสนุกไหม วัดปงสนุกเหนือปงสนุกใต้นี่หานมใช้วัตถุดิบนี่หนูต้องสั่งนมมาอย่างนี้เลยเหรอ อืมคุณภาพมากเลยทุกคนมีไหมที่เอานมอื่นปน <laughs> เออวัตถุดิบคุณภาพอ่า
มีเยอะขนาดนี้
โอเคเดี๋ยวเราต้องออกไปเดินตามรอยเพื่อจะไปเช็คอินที่ต้นกล้ารีสอร์ทอยู่ใกล้กับวัดนี่ไง วัดม่อนจำศีลไงใกล้ๆกับเอ่อรีสอร์ทต้นกล้าซึ่งเป็นวัดที่พระนางเจ้าจามเทวีเคยมาบวชที่วัดม่อนจำศีลถ้าเกิดออกไปทาง เอ่อพิชัยตำบลพิชัย ตรงค่ายสุรศักดิ์เขาก็จะมีวัดม่อนพญาแช่ไงฮะอะไรนะฮะ
ลำปางหรือเปล่าคะเนี่ย พี่เป็นคนลำปางหรือเปล่าคะ
พี่เป็นคนลำปางเห็นไหมทุกคนเป็นพิสูจน์ได้เลยว่าเรารักลำปางแค่ไหนมาลำปางเพื่อจะบอกต่อให้ชาวโลกเหมือนกับเป็นเป็นเขาเรียกทูตท่องเที่ยวจังหวัดลำปางไปแล้วแล้วจะเห็นไหมมาเจอ Dream Dough เข้าไปอีกเราต้องยิ่งบอกต่อไง ทุกคนเราออกแล้วนะเราจะไปเช็คอินจากทุกคนจากมัวแต่หาของแซ่บๆฮะทุกคนไป Dream Dough ทุกคนนี่ฮะ ทุกคนเราเดินมาจะเจอแยกสีชุมไหมทุกคนเนี่ยสีชุมจะเป็นแบบนี้ นะฮะก็จะเลี้ยวตามรถเนี่ยฮะเข้ามาก็จะเจอ Dream Dough แล้วก็วัดศรีชุม ตรงนี้จะเป็นไฮเวย์แล้วนะทุกคนจะเดินไปอีกแยกหนึ่งจะเป็นแยกป่าขามก็จะใกล้ถึงรีสอร์ทต้นกล้าทุกคนจ้ะอุ้ยมีสวนน้ำด้วยอ่ะ ทุกคนจ้ะมีต้นสวนมีสวนน้ำสวนสนุกที่ลำปาง เฮ้ยทุกคน ตายแล้วเดินขนุนทุกคนดูสิ ว้ายขนุนแปลก ว่านหางจระเข้อยู่ข้างล่างดอกสี่ทิศว่านสี่ทิศด้วยโอ้ยขนุนสวยมากทุกคน อยากได้มากเลยอ่ะ ทุกคนเห็นไหมสนามบินนี่อีกหนึ่งกิโลเดินออกไปซ้ายมือเข้าเมืองที่เอ่อลำปางขวามือหนึ่งกิโลเป็นสนามบินแล้วเห็นไหมฮะใกล้มากจากแยกสีทุมไปวัดศรีชุมคือ Dream Dough แล้วกำลังเดินเรากำลังเดินไปรีสอร์ทต้นกล้านะฮะทุกคน ไม่ไกลเลยทุกคน โอ้ยสวยมากดูสิ เขาขายนะฮะอย่าขโมยของเขานะฮะ อ๋อตรงนี้เรียกว่าตลาดพระบาทแยกสนามบินเหรอฮะอ๋อแสดงว่าอีกแยกหนึ่งสิป่าขามไปอีกแยกหนึ่งทุกคน นี่นะครับแยกสนามบินเลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาลลำปางเข้าไปศาลหลักเมืองได้แต่ตรงไปก็จะเป็นแยกป่าขามตรงนั้นจะเป็นสี่แยกที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าสามารถเลี้ยวซ้ายเข้าพหลโยธินได้เหมือนกันนะเข้าไปศาลหลักเมืองได้หมดแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปโรงแรมเอ่อรีสอร์ทต้นกล้าแต่ตรงนั้นเนี่ยใกล้ๆกับสี่แยกก็จะเป็นอนุสาวรีย์หนานเจ้าทิพย์ช้างนะครับอย่างที่บอกหนานเจ้าทิพย์ช้างก็คือเป็นปู่ของเจ้าเมืองเชียงใหม่คนแรกของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะที่ชื่อว่า นะครับชื่อว่าพระเจ้ากาวิละนะครับทุกคน โอ้ย มัวแต่ถ่ายไปแล้วก็ หอบกระเป๋าไปมันก็เลยกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะจ๊ะ นั้นเราต่อคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับทุกคนเดี๋ยวจะยาวเกิน เจอกันคลิปหน้าครับนี่คือสี่แยกสนามบินลำปางครับ